บทที่ หก ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังแบบอุปสงค์อิสระนะคะ ก็คืออะไร อุปสงค์อิสระก็คือปริมาณความต้องการของสินค้าคงคลังนะคะ ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในสายการผลิต แต่ว่าเป็นสินค้าที่มีไว้สำหรับการจำหน่ายให้แก่กลุ่มผู้บริโภคโดยตรงนะคะ ซึ่งประเภทของกลยุทธ์ในการจัดการสินค้าคงคลังแบบอุปสงค์อิสระเราก็จะเห็นว่าก็จะมีวิธีการคำนวณอยู่ ห้า วิธีการ อันแรกก็คือการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์หาขนาดการสั่งซื้อที่ประหยัดแบบสินค้าไม่ขาดมือ การวิเคราะห์หาหรือการคำนวณหาขนาดสั่งการสั่งซื้อที่ประหยัดหรือเราเรียกว่า EOQ นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นแบบสินค้าไม่ขาดมือ แบบสินค้าขาดมือในบางครั้ง แบบแบ่งรับแบ่งใช้ แล้วก็แบบมีส่วนลดตามปริมาณของสินค้า แล้วก็การหา ROP หรือการวิเคราะห์หาจุดสั่งซื้อใหม่ ซึ่ง ROP หรือเราเรียกว่า reorder point reorder point นะคะ ซึ่งในการคำนวณครั้งนี้ก็ก็จะคำนวณ EOQ แบบสินค้าไม่ขาดมือ แล้วก็ ROP การหาจุดสั่งซื้อใหม่นะคะ ซึ่งก็จะออกสอบปลายภาค การคำนวณคำนวณ EOQ กับ ROP นะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูว่าการวิเคราะห์หาการสั่งซื้อที่ประหยัดแบบสินค้าไม่ขาดมือนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณหาปริมาณที่เหมาะสมในการจัดการสินค้าคงคลังนะคะ ก็สินค้ามีเพียงพอต่อการผลิตนะคะ โดยสูตรการคำนวณหา EOQ แบบสินค้าไม่ขาดมือ ก็จะมีสูตรก็คือ EOQ เท่ากับรากที่สองของ สอง ดี ซี โอ หาร ซี ซี นะคะ หรือ Q เท่ากับรากที่สองของ สอง คูณ D คูณ ซี โอ หาร ซี ซี โดยที่ EOQ ก็คือปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัด D ก็คืออุปสงค์ความต้องการสินค้า อันนี้ก็คืออุปสงค์ความต้องการสินค้า ให้เราคิดเป็นแบบต่อปีนะคะ D D ก็คืออุปสงค์ความต้องการสินค้าคงคลังต่อปี ซี โอ ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการสั่งซื้อต่อครั้งหรือ Cost Order ซี ซี คือค่าใช้จ่ายในการดูแลเก็บรักษาต่อหน่วยต่อปีหรือ Cost Carrying ที ซี ก็คือ Total Cost ต้นทุนรวมทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือให้เราจำสูตรให้ได้ ต่อมาพอเราคำนวณ EOQ ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาคำนวณหา total cost หรือ ที ซี ก็จะเท่ากับ D คูณกับ ซี โอ หาร EOQ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ถ้าเราสามารถคำนวณ EOQ ได้แล้วนะคะ เราก็ในขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะสามารถคำนวณในขั้นตอนที่สองได้ก็คือเราสามารถคำนวณหา ที ซี ได้นะคะ โดยนำ EOQ ที่คำนวณในขั้นตอนที่หนึ่งมาเป็นตัวหารบวกกับ EOQ คูณกับ ซี ซี หารสอง หรือการหาต้นทุนรวมต้นทุนรวมทั้งหมดของการสั่งซื้อต่อปีก็เอา D คูณ ซี โอ หาร EOQ หรือหาต้นทุนการดูแลเก็บรักษาทั้งหมดต่อปีก็เอา EOQ คูณ ซี ซี หารสอง ต่อมาเราก็หาจำนวนครั้งของการสั่งซื้อต่อปีนะคะ ก็คือเอาสูตรก็คือ D หารกับ EOQ เสร็จแล้วเมื่อเราคำนวณจำนวนครั้งการสั่งซื้อต่อปีได้แล้ว เราก็มาหารอบเวลาในการสั่งซื้อแต่ละครั้ง โดยเราเอาจำนวนวันที่ทำการต่อปีจำนวนวันที่ทำงานนั่นแหละของบริษัทนั้นๆต่อปี หารกับจำนวนครั้งของการสั่งซื้อต่อปีนะคะ ก็คือจำนวนครั้งการสั่งซื้อต่อปีก็จะได้มาจากการคำนวณในขั้นตอนก่อนหน้านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์ โจทย์บอกว่าบริษัทไทยแคนนิ่งประมาณการว่าจะมีอุปสงค์รวม สามหมื่น คำว่าอุปสงค์รวมก็คือตรงนี้ก็คือ demand ต่อปีนั่นเองค่ะ ต้นทุนการเก็บรักษาต่อโหล ต้นทุนการเก็บรักษาก็คือ ซี ซี ต้นทุนการสั่งซื้อนะคะ ต้นทุนการสั่งซื้อครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ ซี โอ บริษัทเปิดทำการ สามร้อย วัน ให้เราคำนวณหา EOQ ต้นทุนรวมต่ำที่สุด จำนวนครั้งการสั่งซื้อที่ประหยัดที่สุด แล้วก็รอบการสั่งซื้อที่ประหยัดที่สุดแบบสินค้าไม่ขาดมือนะคะ โดยเราก็เอา EOQ เท่ากับรากที่สองของสองคูณ ดี ซี โอ นะคะ หารกับ ซี ซี ก็คือรากที่สอง สองคูณ D ก็คือ สามหมื่น คูณกับ ซี โอ ซี โอ ก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ ซี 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 เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้รากที่สองของเก้าล้าน ก็คือเอาสองคูณสามหมื่นคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เก้าล้าน หารกับหนึ่งก็ได้เก้าล้านหารหนึ่งได้เก้าล้าน ก็จะเหลือรากที่สองของเก้าล้าน ต่อมาเราก็จะมาถอดรากหรือถอดรูทเก้าล้าน กดถอดรูทก็จะได้ EOQ เท่ากับ สามพัน ต่อมาเรามาคำนวณขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการหา ที ซี ก็คือ ที ซี เท่ากับ D คูณ ซี โอ หาร EOQ บวกกับ EOQ คูณกับ ซี ซี หารสอง ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ D สามหมื่น คูณกับ ซี โอ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร EOQ สามพัน EOQ มาจากที่เราคำนวณได้ขั้นตอนแรกบวกกับ สามพัน EOQ สามพัน คูณกับ ซี ซี เท่ากับหนึ่งหารสอง ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ ที ซี เท่ากับ สามพัน เราจะเห็นว่าอันนี้กับอันนี้ส่วนใหญ่ค่าจะ เท่ากัน ค่าอาจจะไม่เท่ากันอาจจะเป็นมาจากจุดทศนิยมเท่านั้นนะคะ อาจจะแตกต่างกันแค่จุดทศนิยม ซึ่งจากการคำนวณตั้งแต่ EOQ แล้ว ต่อมาหาจำนวนครั้งของการสั่งซื้อ D หารกับ EOQ D เท่ากับ สามหมื่น หาร EOQ เท่ากับ สามพัน ก็จะได้จำนวนครั้งการสั่งซื้อเท่ากับ สิบ ครั้ง ต่อมาหารอบการสั่งซื้อที่ประหยัดที่สุดก็คือเอาจำนวนวันทำการต่อครั้งต่อปีหารกับจำนวนวันทำการทั้งต่อปีนะคะ หารกับจำนวนครั้งการสั่งซื้อ วันทำการเราเท่ากับ สามร้อย สามร้อย หารจำนวนครั้งที่เราคำนวณได้ก็คือตัวนี้เท่ากับ สิบ ครั้ง สามร้อย หาร สิบ เท่ากับ สามสิบ วัน ดังนั้นจำนวนครั้งการรอบการสั่งซื้อเท่ากับ สามสิบ วันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบงานให้เราทำใบงานคำนวณหา EOQ แบบสินค้าไม่ขาดมือ แล้วก็หา ที ซี หาจำนวนครั้งการสั่งซื้อต่อปี แล้วก็หารอบในการสั่งซื้อแต่ละครั้งนะคะ พอเราคำนวณ EOQ เสร็จแล้วเราก็จะมาคำนวณ ROP กันต่อนะคะ ซึ่ง ROP หรือ Reorder Point ก็คือการวิเคราะห์หาจุดสั่งซื้อใหม่ ก็คือจุดที่เราจะต้องทำการสั่งซื้อเพื่อมาเติมเต็มให้สินค้าเพียงพอต่อการใช้งาน หมายความว่าเมื่อใดที่สินค้าคงคลังของเราคงเหลืออยู่ณจุดสั่งซื้อใหม่หรืออยู่ณจุด Reorder Point หรือ ROP เราจะต้องทำการสั่งซื้อใหม่เพื่อมาเติมเต็มนะคะ โดยการคำนวณหา ROP ก็จะเท่ากับ D D เล็กคูณกับ L บวก เอส เอส นะคะ ซึ่ง D เล็กก็คืออุปสงค์ความต้องการสินค้าต่อวันนะคะ D เล็กคืออุปสงค์ความต้องการสินค้าต่อวัน แต่ถ้าโจทย์ให้อุปสงค์ทั้งปีมา เราก็ต้องมาหา D เล็กก่อน ซึ่ง D เล็กก็จะเท่ากับ D ใหญ่หารกับ W D ใหญ่ก็คืออุปสงค์ต่อปี W ก็คือวันทำการนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ D เล็กเสร็จเราก็มาเข้าสู่ D คูณ L L ก็คือเวลารอคอยสินค้ามาส่งหรือเราเรียกว่า lead time นะคะ คูณ D เล็กคูณ L บวก เอส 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 ก็คือ safety stock ก็คือปริมาณสินค้าสำรองเพื่อความปลอดภัย ก็คือเราจะต้องทำการสำรองสินค้าไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ จะได้ไม่มีสินค้าขาด มาดูตัวอย่างโจทย์ โจทย์บริษัทบุญชนะให้บริการจัดจำหน่ายหมอนยางพารา โดยคาดการณ์ว่าในปี สองพันสี่ จะมีอุปสงค์รวมทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย หมายความว่าอุปสงค์รวมทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวนี้คือทั้งปี ดังนั้นพอเป็นทั้งปี สองหมื่นสองพันห้าร้อย นี่คือ D ใหญ่ บริษัทมีต้นทุนการเก็บรักษาต่อชิ้น เจ็ดจุดห้า ต้นทุนการสั่งซื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มีสินค้าสำรองเพื่อความปลอดภัยหรือ เอส เอส อยู่ที่ ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็วันเปิดทำการ สามร้อยยี่สิบห้า วัน เวลารอคอยเท่าไหร่คะ เวลารอคอย lead time เท่ากับ สอง วัน ดังนั้นเราก็เข้าสูตร ROP คูณเท่า ROP เท่ากับ D เล็กคูณ L บวก SS แต่ในที่นี้ก็คือเราก็จะเห็นว่าในโจทย์ยังไม่ได้ให้ D เล็กมา ให้ D ใหญ่มาก็คือทั้งปี เราก็มาหา D เล็กก่อน D เล็กเท่ากับ D หาร W D ใหญ่หาร W D ใหญ่คืออุปสงค์รวมทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย หาร W W คือวันทำการก็คือ สามร้อยยี่สิบห้า วันตรงนี้นะคะ ก็จะได้ หกสิบเก้าจุดสองสาม เสร็จแล้วเราก็เอา D เล็กคูณกับ สอง หกสิบเก้าจุดสองสาม คูณ สอง ก็คือ lead time บวกกับ ห้าสิบ ก็คือ safety stock ก็จะได้ทั้งหมด ROP อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่หก ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟแสดงผลการวิเคราะห์จุดสั่งซื้อใหม่นะคะ ก็คือเมื่อไหร่ ROP ก็จะอยู่จุดณตรงนี้นะคะ สีเขียวอันนี้คือ safety stock แล้วก็ lead time สอง วัน อันนี้ก็จะเป็นโจทย์พิเศษให้คำนวณหา ROP นะคะ โดยโจทย์บอกว่ามีอุปสงค์รวมทั้งหมด หมื่นสี่พันห้าร้อย ชิ้น หมายความว่า หมื่นสี่พันห้าร้อย ชิ้นตัวนี้คือ D ใหญ่นะคะ มีต้นทุนการเก็บรักษา ต้นทุนการสั่งซื้อ มี Safety Stock ห้าสิบห้า ชิ้น วันทำการ สามร้อยห้าสิบห้า วัน Lead Time สอง วัน ก็ ROP เท่ากับ D เล็กคูณ L บวกกับ SS เราต้องมาหา D เล็กก่อน D เล็กเท่ากับ D ใหญ่หาร W ก็คือ หมื่นสี่พันห้าร้อย หาร เท่าไหร่คะ วันทำการ สามร้อยห้าสิบห้า ได้เท่าไหร่แล้วเราก็มาคูณกับ lead lead time lead time มีกี่วัน lead time มี สอง วัน บวกกับ safety stock ห้าสิบห้า เราก็จะได้ค่า ROP นะคะ อย่าลืมทำงานส่งกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง EOQ และ ROP นั่นเองค่ะ